เดินชีวิตต่อไปมันก็ต้องใช้เงินใช้อะไรใช่ไหมครับ
ครับ
อยากจะให้เร็วกว่านี้นิดนึงเพราะว่ามัน คนเรามัน800 บาทที่ได้จาก คนพิการมันไม่พอหรอกครับ
สวัสดีครับตอนนี้พี่หมออยู่ที่วัด ศรีประดู่นะครับอยู่ที่อุบลราชธานีแล้วก็มีตัวสมาชิกของเรานะครับที่ อยู่ในจังหวัดอุบลอำเภอเขื่องในเดินทางมาหานะครับก็เลยมานั่งคุยกันมาสัมภาษณ์กัน อยากให้ ชื่อคุณศักดิ์นะครับให้แนะนำตัวนิดนึงครับว่าเป็นใคร ยังไงนะครับเกี่ยวข้องกับตัวกลุ่มแล้วก็ ประกันสังคมยังไงครับ พูดได้เลยครับ
ครับ สวัสดีพี่หมออีกครั้งครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมชื่อศักดิ์ดา พันธ์ศิริครับผม เป็นเมื่อก่อนนี้เป็น
พี่หมอถือให้
ทำงานอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ ป่วยด้วยสโตรกนะครับผมก็ มีผล
สโตรกคืออะไรครับ
ก็คือเส้นเลือดตีบครับ
ที่ไหนครับ
ที่สมองครับผม
เส้นเลือดตีบที่สมองเนาะเป็นสโตรกที่สมอง
ครับผ่าที่สมอง
<laughs> นี่นะครับ ก็เลยโชว์
หลักฐาน
รอยผ่าให้ดูเนาะ
รอยผ่าสวย
แต่ไม่ยุบ
ไม่ยุบ
ผ่า
อันนี้เอากะโหลกเข้าเรียบร้อยแล้วครับผม
อ๋อครับเป็นมานาน
ครับ เป็นเมื่อปีผ่าเมื่อปี59ครับผม แล้วก็ลาออกจากประกันสังคมเมื่อ ปลายปีที่แล้วก็คือปี55ครับผม
ปลายปีที่แล้ว54
ปลายปี 54ครับผม
เฮ้ย 64โทษที
แล้ว ครับ64แล้วก็ยื่นเรื่องทุพพลภาพแล้วก็ชราภาพไป2เรื่องครับผม
2564เนาะ
ตอนนี้ก็
ก็คือตอนนี้เข้าสิทธิทุพพลภาพอยู่ เนาะนะครับ
กำลังครับกำลังเข้า
ก่อนหน้านั้น
อนุ
ก่อนหน้านั้นก็คือทำงานอยู่ที่กรุงเทพเนาะ
ใช่ครับผมทำงานเกี่ยวกับเครื่องออกกำลังกาย
ซึ่งตอนนี้
แห่งหนึ่งลาออกเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้ลาออกแล้วเพราะเหตุผล
ลาออก เพราะที่จะเอาเงินประกันสังคมก็คือ
เพราะทำไม่ได้ถูกไหมเป็นทุพพลภาพ
ทำไม่ได้ ครับผม เป็นผู้คนภาพ ก็คือมันมีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานการใช้ชีวิตครับผมแต่ก็ ทำด้วยมือข้างเดียว
ครับแล้วตอนนี้ก็คือยื่นเมื่อตั้งแต่ ปลายปี54เนาะ ไปยื่นทุพพลภาพยื่นที่ไหนครับเป็นยังไงครับช่วยอธิบายหน่อยครับ
ยื่นที่ประกันสังคมท่าวังหินครับผม ท่าวังหินที่อุบลราชธานี ก็เอกสารพร้อมหมดทุกอย่างตอนนี้ก็ ที่ไปตามมาก็คือว่า กำลังจะเข้าที่ประชุมครับก็บอกให้รอ
ก็คือขั้นตอนทำอะไรไปบ้างครับ
ก็คือเตรียมเอกสารให้พร้อม เกี่ยวกับ
เอกสารมีอะไรบ้างครับ
ประวัติการรักษาการผ่าตัด
ประวัติที่เรารักษาที่ไหนครับเนี่ย
ผมรักษาที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นนะครับผมขออนุญาต
รักษาในกรุงเทพ
รักษาในกรุงเทพขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับเพราะว่า
ได้ครับไม่
ก็ ด้วยอาจารย์หมอจักรีท่านผ่าให้แล้วก็ ผลข้างเคียงก็ ผลจากการผ่าตัดก็คือ ผมเรียบมากสวย ไม่เป็นหลุม
หมายถึงแผล
แผล เรียบ
เทคนิคการผ่า <laughs> โอเค
เทคนิคการผ่าของอาจารย์หมอสุดยอดมากครับผม
ครับ
ก็ตอนนี้ก็คือ
แล้วหลังผ่ามีอาการยังไงบ้างครับ
หลังผ่าก็คือเป็นอัมพฤกษ์ด้านซ้ายครับผมมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในประจำวันแต่ทุกอย่างก็ทำงานด้วยมือข้างเดียว แต่ก็พอเดินได้แล้วก็
ผ่าปีอะไรครับเนี่ย
ปี59ครับผม
ผ่าปี
ปี 59
59หลังจากผ่าก็ยังทำงานอยู่
ก็เจ้านายก็ให้ทำเล็กๆน้อยๆครับผม ด้วยความอนุเคราะห์ของเจ้านายผม
หมายความว่าหลังจากผ่าแล้วเราก็ยังเป็นลูกจ้างม33อยู่เนาะ
ใช่ ม 33อยู่เพราะว่า
แต่ตอนนี้คือเราคิดลาออกเองเพื่อกลับมาทำ
ก็คือ ใช้ชีวิตบั้นปลาย
ในที่เขื่องใน
เขื่องในจังหวัดบ้านเกิดอุบลราชธานีครับผม ตอนนี้ก็รออย่างเดียว
ก็คือลาออกเมื่อปลายปี64
64ครับผม
แล้วก็มายื่นสิทธิ์ต้นปี65
เมื่อวันที่10 มกราคมปี65ครับผม
10 มกราคมปี65วันนี้วันที
วันที่6
่ 6 กรกฎาคมปี 65 เพราะงั้นผ่านมา6เดือน
กรกฎาค ม 65 6 เดือน
จะ 6เดือนเต็มละ
ใช่ครับ เพราะว่ามัน อนุ
แล้วผลเป็นไงบ้างฮะ
ผลก็คือตอนนี้ก็คือ ท่านเจ้าหน้าที่บอกว่าให้รอก่อนรอกำลังจะเข้าที่ประชุม เพื่อที่จะอนุมัติออกมา ก็คือสิทธิ์ก็คือชราภาพหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ทุพพลภาพอีกสอง เขาผมทำงานมานี่ก็คือ20 ปี
ครับ
การประเมินผมเนี่ยประมาณ <coughs> อาจารย์หมอที่ประเมินผมก็คือโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์สิทธิประสงค์ก็คือ ท่านเจ้าหน้าที่ของโดยตรงของโรงพยาบาลของรัฐ ผมได้ อยู่ที่ 61%
อ๋อประเมินผลออกมาแล้ว
61%
จากคุณหมอโรงพยาบาล
สิทธิสรรพสิทธิ์สิทธิประสงค์
โรงพยาบาลประจำจังหวัด
ใช่ครับใช่ครับ
อุบลเนาะ คือขั้นตอนคือมายื่นที่สำนักงานประกันสังคมที่
จะ
อุบล
ใช่ครับสาขาท่าวังหิน
แล้วกี่วันถึงจะไปประเมิน
ประมาณเดือนหนึ่งครับผมเดือนหนึ่ง
ก็คือประมาณเดือนกุมภา
ใช่ครับ
มาประเมินที่โรงพยาบาล
มาประเมินที่โรงพยาบาล
ครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่หมอบอกเลยแล้วกี่วันถึงรู้ครับว่าได้
ก็
61%
พอคุณหมอตรวจเสร็จแล้วก็รู้เลยคุณหมอก็บอกได้ 61%
แล้วพอไอตัว 60% นี่หมายความว่าไงครับ
หมายถึงว่าความสูญเสีย
ความสมรรถภาพร่างกาย
ใช่ครับผม ก็คือสมรรถภาพการทำงานของร่างกาย มันได้ ทำงานไม่ได้ 61%
และไอ้ที่61% นี่เข้าข่ายที่จะได้ตัวทุพพลภาพไหมฮะ
ถ้าเกิน 50% ทุกคนเอ้ย30%ถ้าถึง 30%ได้ทุกพลภาพครับผม
ได้ทุพพลภาพแต่ว่าถ้าเกิน 50% เกินแบบนี้เนี่ย 60% ได้อะไรบ้างฮะที่ทางศักดารู้
ก็คือ จะได้ ชดเชยรายได้ ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตเพราะว่ามันเกิน
แล้วได้กี่เปอร์เซ็นต์นะของ ตัวนี้ ได้ชดเชยเงินเดือนเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
70% ตามกฎหมายใหม่ก็คือ
<laughs> ตอนนี้ยังไม่ออกมาเนาะปัจจุบันเป็น
เรา ยังไม่ออกมา 50% อยู่
50% เงินเดือนเท่าไหร่ฮะตอนนั้น
ตอนนี้ตอนนั้น
ตอนก่อนจะออก
อยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าครับ
20,000 กว่าแต่ก็คือเรทสูงสุดก็คือ 15,000 คาดว่าจะได้ 7,500 เนาะ
ใช่ครับ
คือตลอดชีพแล้วเดี๋ยวถ้าเขาแก้กฎหมายก็อาจจะเป็น 70%
70% แล้ว
ครับ
ก็คือใช้สิทธิ์คนพิการอยู่ตอนนี้ครับผม
อ๋อปัจจุบันใช้สิทธิคนพิการอยู่
ใช่ครับ
แต่ระหว่าง6 เดือนมานี้ได้สิทธิประโยชน์อะไรจากตัวประกันสังคมไปบ้างไหมฮะ
ก็มารักษาตัวที่โรงพยาบาลเพราะว่าโรคนี้มันเป็นโรคต่อเนื่องนะครับผมมันเป็น NCD ก็คือการรักษายังไม่สิ้นสุด เพราะว่าเรายังไม่ดีขึ้นมันก็ต้องรักษาต่อไปก็คือ
หมายความว่าทางประกันสังคมจ่ายเงินอะไรเราบ้างไหมฮะ
ยังครับก็คือ
อ่ะแล้วตอนออกมาตอนเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภา
อ๋อ อ๋อก็คือตอนอันนั้นจะได้กรณี ว่างงาน
อ๋อได้ว่างงานซึ่งตอนนี้ได้ครบไปแล้ว
ว่างงานสาม ครบไปแล้วครับ30%ใน90วัน
เอ้ยช่วงนั้นมันน่าจะได้50% 180 วันไหม
ไม่ครับพี่หมอเพราะว่า เราลาออก ถ้าเลิกจ้างอะไรเงี้ย มันจะต้องถึง
แต่มันอยู่ในช่วงโควิดเนี่ยไม่ได้ก็ได้ปกติเหรอ
400 วัน ได้ปกติครับผมได้ปกติ
อ๋อก็คือได้สิทธิ์การว่างงานเนาะ30%
ใช่ครับ
90 วัน
ใช่ครับก็
ก็ได้ครบมาแล้วหลังจาก 90 วันตอนนี้ทำไงฮะ
ได้ ตอนนี้ก็ อิดออด
หมายความว่าไงอีดอท
ใช้ชีวิตอย่าง นิ่งที่สุด
อ๋อหมายความว่าตอนนี้ไม่มีรายได้เข้ามาเนาะก็หวังว่าเขาจะพิจารณาเรื่อง
<laughs> ให้เร็ว
สิทธิ ทุพพลภาพให้เร็วกว่านี้เนาะ
ใช่ครับทุกคนภาพแล้วก็ ชราภาพ ขอคืนครับขอคืนหน่อยเพราะว่าเราไม่ไหว
ก็คือผลสุดท้ายแล้วพอได้61%สิ่งที่เราจะได้เงินจากประกันสังคมมีอะไรบ้างฮะ
ก็หนึ่งก็คือ เงินชราภาพไอ้นี้ก็คือเป็นเงินสะสมเราที่ตอนที่เราทำงานก็ไอ้ตรงนี้เราจะได้เป็นก้อน ส่วนสองก็คือเงินทุพพลภาพเราจะได้เป็นรายเดือน จากฐานเงินเดือนเราครับผม
อันที่รู้มีแบบประมาณนี้เนาะ
ที่รู้ ประมาณนี้ก็คือจะได้ เงินเดือนตลอดชีวิตครับผมเพราะว่าเราเกิน
อืม
30% 50%ไปครับผม
อืมอืม
อันนี้ตามที่ผมรู้มานะครับ
ครับ
ก็คือภาวนาให้เร็วกว่านี้
แล้ววันนี้เนี่ยมาหาพี่หมอก็แวะไปที่ประกันสังคมมาเขาว่าไงบ้างฮะ
ก็คือว่า กำลังจะถึงคิวของคุณแล้วกำลังจะ
กำลังจะถึงคิวของคุณแล้ว
เพราะว่า
นะ
ก็เขาก็โทรมาบอกว่ากำลังจะถึงคิวของคุณแล้ว
เออ
ก็คือก็ สิ่งที่ผมอยากจะ
ฝากถึงประกันสังคม
ฝากถึงประกันสังคมก็คือว่า คนเรามันเดินงานเดินชีวิตต่อไปมันก็ต้องใช้เงินใช้อะไรใช่ไหมครับ
ครับ
อยากจะให้เร็วกว่านี้นิดนึงเพราะว่ามัน คนเรามัน800 บาทที่ได้จาก คนพิการมันไม่พอหรอกครับ
ไม่พอ
แค่เดินเดินผ่านร้านอาหาร ร้านซื้อกับข้าว ซื้อข้าวสารมันก็หมดแล้วครับผม ก็แค่นั้นอยากจะให้การทำงานเร็วขึ้นเพราะว่าคนเรา มันต้องเดินต่อไปเพราะว่า
อืม
เราก็ฝากถึงท่านผู้บริหารท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับผมท่านสุชาติชมกลิ่น ขอขอบพระคุณล่วงหน้าครับผมขอบพระคุณล่วงหน้าครับ
ครับอ่ะ
ครับครับ
ท้ายที่สุดแล้วฝากถึงเพื่อนที่เขา เจ็บป่วยอยู่นะครับไม่ว่าจากการทำงานหรือว่าไม่ใช่การทำงานก็แล้วแต่เนาะ ที่กำลังแบบเป็นผู้ทุพพลภาพอะไรพวกเนี้ยแล้วกำลังจะยื่นหรือยังไม่ได้ยื่นอะไรพวกเนี้ยฝากถึงคนกลุ่มนี้หน่อยสิครับว่าแนะนำเขายังไงหรือว่า จะให้ข้อคิดเขายังไงบ้าง
ก็คือว่า ก่อนที่คุณจะลาออกจากงานหรือว่า คุณ ก่อนที่จะไปยื่นเอกสารคุณต้องพร้อมอย่างเช่น
มีอะไรบ้างครับ
ประวัติการรักษา
ครับ
ทะเบียนประวัติอะไรพวกนี้ครับผมไปขอมาให้พร้อมเอกสารคุณเตรียมให้พร้อมครับผมแล้วก็ อย่าลืม ไปทำบัตรคนพิการให้เรียบร้อยก่อนก็คือก่อนที่คุณจะไปทำบัตรคนพิการคือ คุณ ขอหนังสือจากคุณหมอที่รักษาคุณ
อืม
ก่อนว่า ผมมีความประสงค์ที่จะ ไปยื่นหนังสือเพื่อขอรับเป็นคนพิการ
อืม
ก็ ไปยื่น ไปขอที่ไปให้หมอของโรงพยาบาลของรัฐเป็นผู้วินิจฉัยว่าสมรรถภาพ ร่างกายของคุณมันพิการ พอได้ตัวนั้นมาคุณเอาไปยื่นที่พมจ ก็คือประกันสัง พัฒนาความมั่นคงของมนุษย์
พมเนาะกระทรวงพม
พม พมครับ
เขาก็จะออกบัตรผู้พิการให้
เขาก็จะออกบัตรผู้พิการให้แล้วก็เตรียมให้พร้อม ถ้ามีตรงนี้แล้วพอไปยื่นแล้วมันจะรวดเร็วขึ้น
ระหว่างประกันสังคมกับพมเนี่ยเร็วกว่ากันฮะ
อืมพมเร็วกว่าครับผม
พมเร็วกว่า
เร็วกว่ามาก
พมได้อะไรมาบ้าง
ก็คือ
ได้สิทธิ์
บัตรคนพิการเงิน800 บาททุกเดือน
แล้วก็ไปรักษาพยาบาลก็ยื่นบัตรนี้ได้
ใช่ครับผมรักษา ได้ทั่วทุกโรงพยาบาล
ขึ้นรถไฟฟ้าในกรุงเทพฟรีด้วยรู้ไหม
ฟรีครับ
เคยขึ้นยัง
ใช้ตลอดครับก่อนที่จะลาออกมาก็คือ
อ๋อเหรอ อ๋อ
รถไฟบนดินใต้ดิน รถเมล์ก็ครึ่งราคาแต่ถ้าเรา
รถเมล์ขึ้นราคา
สะดวกที่จะเดินทาง รถ BTS บนดินใต้ดิน
MRT
MRT ก็คือฟรี
ขึ้นฟรี
บริการดีมากครับผม
ก็ขอขอบคุณคุณศักดานะครับที่วันนี้มาเจอพี่หมอแล้วก็ มา คุยกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาดูไม่บ้างก็น้อยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ